สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เป็นพระราชธิดาพระองค์เล็กในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติแต่สุจาริณีวชิรวงศ์อดีตนักแสดง เมื่อวันพฤหัสบดีขึ้นสิบค่ำเดือนยี่ ปีขาน จุลศักราช หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด ซึ่งตรงกับวันที่ แปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ เมื่อแรกประสูติมียศที่หม่อมเจ้า พระนามว่าหม่อมเจ้าบุตรน้ำเพชรมหิดล มีพระโสธรเชษฐาสี่องค์ได้แก่ ท่านจุฑาวัฒน์วชิรวงศ์ ท่านวัชเรศวชิรวงศ์ ท่านจักรีวัฒน์วชิรวงศ์ และท่านวชิรวีวชิรวงศ์ และพระองค์มีพระเชษฐา และพระองค์มีพระเชษฐภคินีและพระอนุชาต่างพระมารดาสองพระองค์ได้แก่ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา และสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมาร ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า หลังจากสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ สามมงกุฎราชกุมาร พระยศในขณะนั้น ทรงหย่ากับหม่อมสุจารินี หม่อมสุจารินีพร้อมพระโอรสทั้งสี่พระองค์ได้ย้ายไปพำนับยังต่างประเทศ ส่วนหม่อมเจ้าบุตรน้ำเพชรพระธิดาอยู่ในการดูแลของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามมงกุฎราชกุมาร และได้รับพระราชทานพระนามใหม่ว่า หม่อมเจ้าจักริดยาภามหิดล มีพระชันษาสิบปี ประทับอยู่กับพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงราวสองปี ต่อมาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระราชทานพระนามใหม่ว่า หม่อมเจ้าสิริวัณณวรีมหิดล ภายหลัง พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร มีพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าให้สถาปนาพระองค์ขึ้นเป็น พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณณวรีนารีรัตน์ เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสี่สิบแปด พระองค์สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จากโรงเรียนจิตรลดา ต่อมาได้สำเร็จการศึกษาศิลปกรรมศาสตร์บัณฑิต เกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทอง ภาควิชานฤมิตศิลป์ คณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทรงได้รับรางวัลนิสิตดีเด่นประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ด้วยการมีผลการเรียนอันเป็นที่น่าพึงใจ หลังจากนั้นพระองค์ได้ศึกษาต่อระดับปริญญาโทณวิทยาลัยสมาคมการออกแบบเสื้อผ้าปารีส ประเทศฝรั่งเศส เนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้สถาปนาพระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าสิริวัณณวรีนารีรัตน์ขึ้นเป็น สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธี ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดโสมนัสวิหาร เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดโสมนัสวิหาร เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย ด้านกีฬา พระองค์ได้รับการคัดเลือกให้เป็นนักกีฬาทีมชาติไทย ได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปร่วมแข่งขันในการแข่งขันกีฬาแบดมินตันซีเกมส์ สองพันห้า ประเภททีมหญิงที่ประเทศฟิลิปปินส์ โดยได้รับเหรียญทองและอีกหลายรายการ นอกจากกีฬาแบดมินตันแล้ว พระองค์ยังสนพระทัยกีฬาขี่ม้าตั้งแต่พระชันษา เก้า ปี โดยทรงขี่ม้าตามสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา ต่อมาพระองค์ได้กลับมาสนพระทัยจนเป็นนักกีฬาขี่ม้าดังกล่าว ซึ่งชนะเลิศในรายการ Thailand Championship King Cup สองพันสิบสอง และทรงตั้งพระทัยที่จะคัดเลือกเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยในซีเกมส์ สองพันสิบสาม ในวันที่ สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทรงลงแข่งขันขี่ม้าประเภทศิลปะบังคับม้าประเภททีม พระองค์ลงแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ ทรงทำคะแนนรวม และจบอันดับที่ สิบ ในรายการแข่งขัน ต่อมาทรงลงแข่งขันในซีเกมส์ สองพันสิบเจ็ด ในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ทรงลงแข่งขันขี่ม้าประเภทศิลปะบังคับม้าประเภททีม วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม พระองค์ทรงลงแข่งขันประเภทศิลปะบังคับม้าประเภทบุคคล ทรงเข้าร่วมการแข่งขันเอเชียนเกม สองพันสิบสี่ โดยเข้าแข่งขันกีฬาศิลปะการบังคับม้าประเภททีม ลงแข่งขันเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และในอีก เก้า ปีต่อมา ทรงลงแข่งขันในเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง ทรงลงแข่งขันในชนิดกีฬาและประเภทเดิม สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ได้รับเชิญจากห้องเสื้อปีเอบาวแมง ให้จัดแสดงผลการออกแบบเสื้อผ้าจำนวน สามสิบเก้า ชุด ในงานสัปดาห์แฟชั่นปารีส ที่โรงอุปรากรปาเลกานิเยกรุงปารีส เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ โดยเสื้อผ้าที่จัดแสดงทรงผสมผสานระหว่างเครื่องแต่งกายแบบชาวตะวันตก กับรูปแบบผ้านุ่งไทยในสมัยรัตนโกสินทร์ ตัดเย็บโดยช่างจากวิทยาลัยในวังหญิง ผ้ามัดหมี่ลายของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตน์ เมื่อมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่บ้านนาว่า อำเภอนาว่า จังหวัดนครพนม สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตน์ทรงมีความตั้งใจที่จะสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จึงได้ทรงนำประสบการณ์การทำงานการศึกษา การเดินทางไปชมผ้าไทยและงานหัตถกรรมพื้นบ้านตามภาคต่างๆ ซึ่งทำให้ทรงทอดพระเนตรเห็นผลงานที่สามารถนำมาพัฒนาให้ร่วมสมัยและเป็นสากลได้ จึงทรงได้ออกแบบลายผ้ามัดหมี่ โดยออกแบบลายให้มีความหมายถึงการส่งมอบความรัก ความสุขให้ชาวไทยทุกคน โดยแบ่งออกเป็นห้าลาย โดยแบ่งออกเป็นลาย เอส ที่ท้องผ้า ลายเชิงผ้ารูปหัวใจลาย เอส ประกอบด้วยลายขิดที่เชิงผ้า ลายต้นสนที่เชิงผ้า และลายหางนกยูงที่เชิงผ้า เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จทรงเป็นองค์ประธานการประกวดผ้าลายพระราชทาน ผ้าลายสิริวชิราภรณ์ และงานหัตถกรรมรอบตัดสินระดับประเทศ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยได้พระราชทานพระอนุญาตให้ กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย จัดประกวดแข่งขันผ้าลายสิริวชิราภรณ์ และงานหัตถกรรม อันเป็นการเปิดโอกาสให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์ผลงาน เพื่อสืบสานผ้าไทย ทั้งนี้ผ้าลายวชิราภรณ์ เป็นผ้าลายที่พระราชทานให้แก่กระทรวงมหาดไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บ้านคาปุน ตำบลคำนาแซบ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อเชิญไปมอบแก่ศิลปินช่างทอผ้า และหัตถกรรมไทยทั่วประเทศ โดยเป็นผ้าลายที่ทรงสร้างสรรค์ออกแบบเนื่องในปีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวน สี่ ลายได้แก่ ลายวชิรภักดิ์ ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลายหัวใจ และลายดอกรักราชภักดี มูลนิธิอารยศิลป์ สิริวัณณวรีนารีรัตน์ เป็นมูลนิธิที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงมีพระราชประสงค์ให้ก่อตั้งขึ้น และทรงดำรงตำแหน่งเป็นองค์อุปถัมภ์มูลนิธิ โดยพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นทุนเริ่มแรก ให้แก่มูลนิธิ เป้าหมายสำคัญของมูลนิธิคือ การช่วยเหลือผู้ที่มีความสามารถทางด้านศิลปะ โดยให้ทุนการศึกษาในระดับปริญญาโทปริญญาเอก หรือประกาศนียบัตรทางด้านศิลปะเฉพาะทาง สำหรับผู้เรียนศิลปะในแขนงสาขาต่างๆ เพื่อนำองค์ความรู้มาต่อยอดเชิงบูรณาการ ให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติในเชิงศิลปกรรม ทั้งนี้ทรงมียี่ห้อเสื้อผ้าส่วนพระองค์คือ สิริวัณณวรี และมียี่ห้อของแต่งบ้านส่วนพระองค์ในชื่อ สิริวัณณวรีเมซอง ทั้งนี้สินค้าบางส่วนของพระองค์ได้รับการจดลิขสิทธิ์โดยกรมทรัพย์สินทางปัญญาในต่างประเทศ เพื่อไม่ให้เกิดการละเมิดหรือลอกเลียนแบบ